เรื่องเล่าเช้านี้ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับเราว่ากันต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมอย่าลืมแจ้งข่าวบอกกล่าวนะวันนี้คึกคักเป็นอย่างยิ่งสำหรับสุขหันษา ว่ากันต่อนะครับเรื่องอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีครูจ้างสอนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ความจริงมีตำเขาเรียกว่าเป็นหลานสาวนายกอบจอุตรดิตถ์ด้วยนะแต่ตรงนั้นไม่สำคัญ
ค่ะ
สำคัญตรงที่ว่าเธอเข้าไปในโลกออนไลน์ไปตามทวงควายเผือกบุญมาหลังจากที่ไปตามกับสถาบันแล้วไม่มีความคืบหน้า คุณนันทวันเทพรักษาเป็นอาจารย์อัตราจ้างของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะฮะ ได้บอกกับเราว่าตัวเองพร้อมกับเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสี่คนร่วมกันนำควายเผือกเพศผู้ชื่อบุญมา นี่ฮะเผือกจริงๆครับท่านผู้ชมฮะ ลักษณะสีขาวแปลกจากควายทั่วไปที่มีสีดำไปบริจาคศูนย์อนุรักษ์กระบือไทย ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ซึ่งเกิดขึ้นเพื่อการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาและประชาชน มีคุณสุทธิชัยสิทธิชัยหานสมบัติอธิการบดีเป็นผู้ออกหนังสือรับมอบ และก็ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยอธิการบดีวิรัตจำนงรัตรัตพันธ์เป็นผู้รับผิดชอบศูนย์ อนุรักษ์ควายไทยเนี่ยนะของอุตรดิตถ์ คุณนันทวันบอกนะฮะ หลังจากมอบควายบุญมาให้กับมหาวิทยาลัยไปก็หมดห่วง แต่พอปลายเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมานี่เองคิดถึงและอยากเห็นเจ้าบุญมาก็ติดต่อไปที่ศูนย์ ศูนย์ก็แจ้งว่าควายบุญมาถูกเลี้ยงอย่างดีอยู่กับฝูงในศูนย์ที่มีสักร้อยตัว แต่สิบสิงหาตัดสินใจไปที่ศูนย์แต่ไม่พบบุญมาอยู่ร่วมกับฝูงตามที่ได้รับแจ้ง ก็เลยติดต่อไปที่อาจารย์วิรัตหลายครั้งนัดว่าจะไปดูควายบุญมา สุดท้ายไม่ได้เจอทั้งอาจารย์วิรัตและควายบุญมา สิบเอ็ดสิงหาชาวบ้านโทรศัพท์มาบอกว่าควายบุญมาไม่ได้ถูกเลี้ยงที่ศูนย์แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน สิบห้าสิงหาไปยื่นหนังสือต่ออธิการบดีเพื่อขอคำชี้แจงและยืนยันว่า จะขอควายคืนจากศูนย์ละ แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาจนสิบแปดสิงหาศูนย์กลับติดต่อมาว่าอย่างนี้ จะขอใช้เงินคืนให้กับเจ้าของที่นำมาบริจาค ตัวเองปฏิเสธไปเพราะเงินไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ควาย เพื่อนที่ร่วมกันนำควายบุญมาไปบริจาคติดต่อไปกลับได้รับคำตอบในทำนองข่มขู่ด้วย คุณนันทวันบอกว่าถึงวันนี้ทั้งอธิการและศูนย์ยังคงเงียบ กำลังปรึกษากับนักกฎหมายเพื่อดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้อง ถ้ามหาวิทยาลัยต้องการจะยุติเรื่องนี้ขอให้พูดความจริงว่าควายบุญมาไปไหน เท่าที่ทราบมีคนบอกว่าควายบุญมาถูกเชือดไปแล้วอุ้ย ก็ต้องการให้มหาวิทยาลัยยกเลิกศูนย์ด้วยถ้าทำกันอย่างนี้ เธอบอกนะถึงแม้ว่าจะทำงานอยู่ด้วยเป็นครูจ้างสอนแต่ไม่กลัวละที่จะต้องออกจากงาน เพราะกำลังมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาก็คืออธิการกับผู้ช่วยอธิการแต่ทำไปเพื่อความถูกต้อง เธอบอกว่าสถานศึกษาเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะปล่อยให้เกิดขึ้น ตั้งแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะได้เอาเข้าไปโพสต์ในโลกออนไลน์แล้วก็มีออกมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ควายบุญมาที่เห็นเนี่ย ปีห้าสองคุณนันทวันซึ่งตอนนั้นทำงานอยู่ที่สภาอุตสาหกรรมไปเยี่ยมครอบครัวที่อุตรดิตถ์ ไปพบมันด้วยความบังเอิญขณะเจ้าของกำลังเอาขึ้นรถบรรทุกจากแพร่จะเอาไปขายตลาดนัดวัวคายน้ำอ่างที่อุตรดิตถ์ ถ้าเห็นว่าเป็นควายเผือกน่าสนใจติดต่อขอซื้อมา แปดพัน ตอนนั้นอายุแค่ปีเดียว แล้วก็เอาไปเลี้ยงอย่างประคบประหงมตั้งแต่ที่มันกลัวคนมากๆจนมันเชื่องสามปี
ค่ะ
ด้วยความผูกพัน จนกระทั่งมันโตขึ้นก็เลยเอาไปบริจาคให้มหาวิทยาลัยเพื่อจะเอาไปอนุรักษ์แล้วก็เอาไปเลี้ยงดู นี่ฮะ ล่าสุดเนี่ยนะฮะเธอว่ายังไงลองไปฟังเสียงดูครับ
คือคือคือมันเป็นสิ่งที่เรา เราคิดอย่างเดียวว่าเจ้าดอนจะต้องมีชีวิต เจ้าควายเผือกตัวนี้ต้องมีชีวิต ที่ที่เราเอาเจ้าควายดอนไปไปฝากไว้เนี่ย คือที่ที่เราคิดว่ามันปลอดภัยที่สุดสำหรับมันละ ดีที่สุดสำหรับมันละ เพราะมันคือศูนย์อนุรักษ์ และเป็นศูนย์อนุรักษ์ของอะไรของมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งลูกสาวเราเนี่ยทำงานอยู่ในนั้นด้วย เป็นอาจารย์อยู่ในนั้นด้วย ใช่ไหมฮะเรามีคนที่ติดต่อมาเนี่ย จะเอาเจ้าเจ้าเจ้ากระบือเผือกตัวเนี้ยจะเอาไปเลี้ยงเขาไม่จะเอาไปฆ่านะเขาจะเอาไปเลี้ยง เขาจะเอาไปผสมพันธุ์เขาอยากได้พ่อพันธุ์เขาอยากได้พันธุ์มัน เราก็ไม่เอาละเพราะเรากลัวถ้าเราให้ชาวบ้านไปเนี่ยเขากินควายนี่เดี๋ยวเขาก็เอาของเราไปฆ่าไม่เอาละเราเลี้ยงกันอยู่นี่แหละ
ฐานะที่เป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยอภัยเนี่ยมันมีให้ตลอดแต่เหมือนกับว่าทำไมคุณไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับอ่า
ทำไมคุณยังมาอ้างว่า
อ่า
ว่ามันดุมันอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า เพราะว่าว่ามันไม่ได้ดุนะคะ
ทั้ง ทั้งทั้งที่คุณอะมีเบอร์โทรแม่มีเบอร์โทรญาติมีเบอร์โทรเราเราทำงานที่เดียวกันทำไมคุณนึงไม่มาบอกเข้าใจว่ามันคือสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งอะแต่คนที่คิด นิดนึงว่าสิ่งเนี้ยเราได้ช่วยมันมาจากความตายแล้วเนี่ยเราก็มีความหวังที่จะให้มันอยู่แต่สิ่งที่เราที่เราเสียใจเนี่ยคือคำพูดที่เขาบอกว่าเอกสารที่เราทำทุกอย่างเนี่ยมันมีช่องโหว่ว่าเราให้โดยไม่มีข้อแม้ คำว่าไม่มีข้อแม้นั่นน่ะคือความจริงใจที่เรามีกับโครงการ แล้วเราก็มั่นใจว่ามันจะต้องมีชีวิตอยู่ที่นี่ จะทำให้ไปโดยที่ไม่ได้เคยคิดแง่ลบมันก็ต้องไม่มีข้อแม้อะไรแล้วสิ่งนั้นนะมันกลับกลายเป็นจุดช่องว่างที่เขาเอามาย้อนว่าเราแล้วสุดท้ายวันเนี้ยผลที่มันออกมา เขาก็พูดได้แค่ว่าควายมันมีปัญหา คนก็มีปัญหาเราก็โอเคถ้าถ้าคิดว่าสิ่งที่ถูก ถามมาทุกอย่างมันจะจบแบบนี้ก็ไม่เป็นไรผลกระทบต่อตัวเองเนี่ยมันต้องมีแน่แต่ถึงจุดหนึ่งที่เรามารู้แล้วว่าเราต้องสู้นะ คือสู้เพื่อมันคืออย่างน้อยมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ตามคนก็ยังได้รู้ว่ามันมีเรื่องแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเรื่องไหน
แต่
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ ท่านแรกคือคุณแม่และท่านนี้ก็คือคุณครูนันทวัน
ตัวคุณนันค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ความจริงคุณครูที่ไปเขียนเอาไว้เนี่ยบอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าสามปีเต็มๆของทุกคนที่ช่วยกันเลี้ยงควายแบบนี้เนี่ย มันผูกพัน เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าจะมาคืนเงินเนี่ยมันคงไม่ใช่ นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ตั้งคำถามว่าการตั้งศูนย์ขึ้นมาหมายความว่ายังไงเลี้ยงเพื่อเอาไปขายแลกเปลี่ยนหรืออย่างไรเนี่ยนะครับ เราเคารพธงชาติแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อเนื่องเรื่องนี้ฮะ เรื่องเล่าเช้านี้นะครับเราว่ากันต่อเรื่องของบุญมานะครับอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือทางฝ่ายของสถาบันราชภัฏอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับ ผู้ช่วยอธิการบดีวิรัตจำนงรัตพันธ์ซึ่งเป็นผู้ดูแลศูนย์อนุรักษ์ควายที่ว่านี้ของสถาบัน บอกนะครับว่าคุณนันทวันเอาควายบุญมามามอบจริงๆและมอบโดยไม่มีเงื่อนไข เมื่อมอบแล้วก็ถือเป็นสมบัติของมหาวิทยาลัย จะเอาไปเลี้ยงที่ศูนย์ทุ่งกะโล่ที่เมืองอุตรดิตถ์เนี่ยนะร่วมกับฝูงในศูนย์อนุรักษ์ อาจารย์วิรัตผู้ช่วยอธิการอ้างว่าตั้งแต่เอามาเลี้ยงเนี่ยต้องจ้างคนงานเลี้ยงเป็นพิเศษเพราะเป็นควายไม่ธรรมดาชอบหลุดไปขวิดคนอื่น ผู้ช่วยอธิการวิรัตยังบอกด้วยนะฮะคนเลี้ยงมาบอกว่าจะนำควายบุญมาไปแลกกับควายของชาวบ้าน กระทั่งต่อมาชาวบ้านเอาควายตัวเมียสองตัว มาแลกกับควายบุญมาไป แต่ตนเองไม่ทราบว่าแลกกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทราบแต่เพียงว่าถูกแลกไปแล้ว เมื่อมีการแลกกันไปแล้วในฐานะที่รับผิดชอบศูนย์ก็จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ว่าไม่รู้เรื่อง แต่ต่อมาเจ้าของที่เอามาบริจาคมอบให้มหาวิทยาลัยแจ้งว่าอยากเห็นและอยากได้คืน ตนเองพยายามจะติดตามสถานที่ซื้อขายต่างๆก็ตามไม่เจอแล้ว ล่าสุดจึงไม่รู้ว่าควายบุญมาไปอยู่ที่ไหน อ่ะผู้ช่วยอธิการบอกว่า มันเลี้ยงยาก ไปขวิดตัวอื่น
อืม
คนเลี้ยงเลยไปแลกไปแล้ว เอาควายตัวเมียสองตัวมาแลก ด้วยความเคารพนะฮะคือควายเผือกมันมีค่านะ มีค่ามากๆเออแต่แต่แรกก็แปลกดี ท่านี้ตัวคุณนันทวันซึ่งเขาไปเขียนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็มีข้อมูล บางช่วงเนี่ยบอกนะฮะ ตอนหนึ่งเนี่ยบอกว่าการตั้งศูนย์อนุรักษ์หมายความว่าคุณต้องเลี้ยงพวกเขาไว้ในศูนย์ไม่ใช่เลี้ยงเพื่อเอาไปขายแลกเปลี่ยน ถ้าเป็นอย่างนี้เท่ากับว่านี่คือตลาดค้าควายของราชการหรือเปล่า ผิดไปจากการตั้งศูนย์อนุรักษ์ใช่ไหม คุณนันทวันเขียนว่าวันก่อนเนี่ย ผู้ช่วยอธิการบดีพูดว่าคุณรู้ไหมผมเป็นใคร คำพูดนี่แหละที่ธรรมดาทำให้บรรดาผู้ร่วมถ่ายโกรธมาก ถึงกับผู้ใหญ่โทรไปหาอธิการว่าทำไม มีเรื่องอย่างนี้ขึ้นทำไมถึงมาพูดจาการแบบนี้ แล้วยังบอกว่าควายบริจาคมาแล้วจะเอาไปทำอะไรก็ได้ ถึงวันนี้เนี่ยเธอได้แต่หวังว่าบุญมายังมีชีวิตอยู่และขอทวงความยุติธรรมให้กับบุญมา ตามสื่อเพื่อเอาเขากลับมานะฮะ ซึ่งไม่น่าจะยากเพราะเป็นลักษณะพิเศษตัวใหญ่สีชมพูใส ไม่น่าจะสืบหายาก เธอบอกนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย นะฮะ สิบแปดสิงหาเนี่ย มันมาเข้าฝันก็ทำให้เธอกลัวเลยนะฮะ
คือใจไม่ดีเลยอะค่ะ
นะฮะ คือกลัวว่ามันจะถูกเข้าโรงเชือดไปแล้วจริงๆเออ
อืม
แล้วก็บอกต่อไปอีกเนี่ยน้องไบร์ทจากที่พูดกับเราเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะ
คือเธอบอกเธอขอวิงวอนเลยนะคะว่าตอนนี้ถ้ามันยังอยู่นะ
ถ้ามันยังอยู่
แล้วมันไปอยู่กับใคร อย่าเอาไปฆ่า หรือว่าอย่าเอาไปขายเลย สงสารมันนะคะ ให้เอามาคืนเถอะ เธอบอกเธอยินดีที่จะมอบเงินค่าไถ่ให้ ขออย่างเดียวคือเอาให้มันปลอดภัยอ่ะ ใครอย่าทำอันตรายมันเลยนะคะ
เรื่องใหญ่แน่นอนครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราตามกันต่อเนื่องต่อไปเลยนะครับช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ แปดนาฬิกาสี่นาทีนะครับ